สวัสดีครับ พบกับสมถุยกันอีกแล้วนะครับ บอลเต็งบอลสเต็ปทีเด็ดวิเคราะห์บอลนะครับ โปรแกรมบอลวันนี้นะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สมเอา สิบ คู่มาฝากกันนะครับ คู่แรกนะครับ เริ่มที่ฟินแลนด์พรีเมียร์กันบ้างนะครับ อินเตอร์ตูคูนะครับ พบกับคอสกานะครับ คู่นี้พบกันในเวลา สี่ทุ่มนะครับ และคู่ต่อมาย้ายมาที่ลีกอุรุกวัยดิวิชั่นกันบ้างนะครับ คู่ระหว่างมอนเตวิเดโอนะครับ พบกับ ซอโลลาโก้นะครับ คู่นี้พบกันในเวลา สองทุ่มสิบห้านะครับ และคู่ต่อมานะครับพลาซ่าโคโลเนียนะครับ พบกับริเวอร์เพลทนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตีสามครึ่งนะครับ และคู่ต่อมาครับโปเกโซนะครับ พบกับบอสตันนะครับ คู่นี้พบกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ และอีกหนึ่งคู่นะครับลิเวอร์พูลมอนเตวิเดโอนะครับ คู่นี้พบกับเพนาโลนะครับ คู่นี้พบกันในเวลาตีหนึ่งนะครับ และย้ายมาที่ฟุตบอลคอนคาเคฟโกคัพกันบ้างนะครับ คู่ระหว่างซาอุอาระเบียนะครับ พบกับสหรัฐอเมริกานะครับ คู่นี้เตะกันในเวลา แปดโมงสิบห้า และย้ายมาที่ฟินแลนด์ดิวิชั่นสองกันบ้างนะครับ คู่ระหว่างกิปโปนะครับ พบกับ ที พี เอส นะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ และอีกคู่หนึ่งนะครับ มาดูกันที่ฟุตบอลกระชับมิตรกันบ้างนะครับ คู่ระหว่างโกเทนเบิร์กนะครับ คู่นี้พบกับออสเตอร์นะครับ พบกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับ และอีกคู่นะครับ เอลเบิร์กนะครับ คู่นี้พบกับมอร์บี้นะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาห้าทุ่มนะครับ และคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ โซน่านะครับ พบกับซิริอุสนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาหกโมงเย็นนะครับ สำหรับ สิบ คู่วันนี้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป อยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี กับสมนะครับ ก็สามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับ แอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที ห้าสิบหก นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ แอท เอส ที ห้าสิบหก หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่อยากดูการวิเคราะห์บอลของสมถุยบอลสเต็ปก็สามารถรับชมได้ที่เพลย์ลิสต์หรือคลิปช็อตหน้าช่องสมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ